สวัสดีครับ เมนูแนะนำบายกิติครับ วันนี้อีกวันหนึ่งครับ มาอยู่ในจังหวัดนี่เลยครับ ประจวบ แต่ อยู่ในอำเภออ่าตอนนี้ถือว่าเขต ระหว่างกึ่งกลางหัวหินหรือว่าปราณเนี่ยไม่แน่ใจ เดี๋ยวถามเจ้าของร้านนะฮะแต่เมื่อกี้ขับรถออกจากปราณมาถึงอ่าตรงสามแยกอ่ะถ้า ชิดขึ้นสะพานข้ามไปขวานะคือข้ามหัวหิน แต่เมื่อกี้ออกซ้ายมามันก็มาออกนี่เลยฮะ พอดีจะไปวัดห้วยมงคลอ่ะเจอร้านนี้เลยครับถนนบายพาสนะออกซ้ายบายพาสมาก็บอก ข้าวแกงครัวชุมพรนะครัวชุมพรสาขาสาม สาขาหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน สาขาสองไม่รู้ นี่ฮะ ข้าวแกง ข้าวแกงชุมพร คนจังหวัดชุมพร อ่าก็อยากอัปเดตให้เพื่อนๆรู้ว่าอาหารปักษ์ใต้ ก็เวลามาเนี่ยเมื่อกี้สังเกตขับรถมาถึงตรงสามแยกอ่ะ มาก็ เลี้ยวมาทางบายพาสร้านแรกเลยอยู่ตรง ประมาณสักสองสองกิโลไม่รู้จะได้ไหมเดี๋ยวถามคุยกับเจ้าของร้านดีกว่า
ขึ้นครับ
ขาขาล่องใต้นี่อยู่ฝั่งซ้าย
ครับ
ตรงนั้นก็เรียกว่า
ก่อนถึง แมคโครปรานบุรี
ก่อนถึงแมคโครตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ขาขึ้นก็นี่ครับ
ถ้าขาขึ้นก็คือพอตรงสามแยกไอ้
เลยครัวคุณยายมา
ครัวคุณยายมาเป็น
ใช่ครับก่อนถึงแยกประมาณสามร้อยเมตร
สามร้อยเมตร
ใช่ครับ
ก็เจอเลยร้านครัว ชุมพร
ครับ
สาขาสอง
ใช่ครับ
สาขาหนึ่งอยู่ฝั่งซ้ายไปลงใต้สาขาสองอยู่ฝั่งขวา
ใช่ครับ ขาขึ้น
เออฝั่งซ้ายเหมือนกันถ้าขับขึ้นไปก็เข้ากรุงเทพ โอ้โหร้านใหญ่มากครับแล้วเมนูอาหารเนี่ยผมไปแอบส่องมาแล้วเมื่อกี้นะโอ้โหเกือบยี่สิบกว่าเมนูอะเดี๋ยวเราไปแอบส่องอีกทีไม่ต้องให้เจ้าของร้านก็รู้นะว่ามีอะไรน่าน่าทานมั่ง นี่ครับโอ้โหร้านใหญ่โต๊ะเยอะมากคนกำลังนั่งทานอยู่ แต่ว่าเขาทำแบบโครงสร้างนะแบบบ้านๆนะ โอ้ใครบอกฮะ อาหารแบบบ้านๆคนใต้นี่แหละโอ้รสชาตินะโอ้สุดยอดเลยอ่ะมาดูแอบส่อง เขาบอกเขาเขียนไว้ว่าถุงละสี่สิบนี่เอาเริ่มเลยนะฮะนี่ มี ดังๆเลยขออนุญาตพูดใต้หน่อยเพราะเราคนใต้นะ ครัวคลิงมู่อันนี้ครัวคลิงมู่นะ อันนี้อ่าพัดอ่าหมูปลาอ่าเริ่มเกี่ยวอาหารปลาอันนี้แกงไตปลาสไตล์คนใต้แน่นอนเลยอันนี้แกง แกงครัวหมูโอ้โหอันนี้ก็ สุดยอดร้อยพี่ของแกในร้านเลยครับแกงปลาไก่บาน คือสูตรนี่ก็เป็นเป็นไก่ไก่ปลา อันนี้ แกงปลาครับแกงปลากระดูกหมูปัดกบ แกงปลาข้าหมูโอ้โหสุดยอดเลยมาดูเหล่าปลื้อกับมาที่นี้เลย <laughs> มาที่ร้านเลยผมขับรถผ่านมานานไม่เคยเข้ามาในร้านแกนะ เก้เร็วไอ้เก้เร็วต่อไปไม่ต้องเก้เร็วนะพอเลี้ยวมาตั้งบายพาสนะขึ้นกรุงเทพอะขับช้าๆประมาณสักกิโลไม่รู้เดี๋ยวตามเจ้าของร้าน ผัดเผ็ดนกกระทาโอ้โหนี่ฮะมาที่ร้านในกินทุกอย่างเลยกัวกิ่งปลาอุ้ยเพิ่งเห็นครับเพิ่งเคยเจอ ผัดเผ็ดอ่าโน่เรียง หมายถึงว่าก็ผัดเม็ดหมูนะผัดหมู อ่าโน่เรียง อันนี้ประเภทแกงส้มแล้วแกงส้มปลาจาง จางลายปลาตะเล่ก็วงเล็บไว้มีไข่ปลาโลแล้วก็มีนี่ผัด พริกอ่อนหมูโอ้โหอาหารเมนูหลากหลายเลยเอาผมไม่พูดเลยก็ไม่ติดปลายอ่ะผมไม่รู้จัก <laughs> นะอันนี้คือประเภทจืดๆนะฝั่งนี้คือจืด โอ้โหสุดยอดเมนูเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไป ซองในร้านต่อครับอ่ะพูดกลางต่อบรรยากาศภายในร้านโอ้โหโต๊ะนั่งในเยอะเหลือเฟือเลยครับ <laughs> แต่ว่า ร้านของพี่เขาอะคือสไตล์แบบบ้านๆจริงๆนะครับ เข้ามาในร้านมันมีทุกอย่างเลยมาให้กินทุกอย่างเกี่ยวอาหารป่าก็มีกบก็มี แล่กลางปัก ปักเจมีของตามไม้เลยเนาะ มีผักให้เหลืองเยอะแยะเลยครับแต่ว่าตักเอาหยิบพอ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 กินหมดนะพอทานหมดไม่จะหยิบเอาเจ๊ เจ๊ถ้วยเต็มนะจางแต่นี่แกโอ้เจ้าของร้านนี้ใจใจดีครับ ผักเยอะแยะเลยครับ เอาหยิบพอทานหมดนะครับ นี่นี่นี่ใบเรียงใบเรียงหลวก นะใบเรียงหลวกเอาใบอันเดียวพอ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆร้านนี้ครับน้ำพริกมีให้เลือกทุกน้ำพริกเลยครับมาเล่นน้ำพริกโคนครับโอ้โห โปกับกิตติก็เข้ามาหลายร้านแล้วนะขอพูดกลางเดี๋ยวคนภาษากลางคนคนกลางไม่รู้นะน้ำพริกดูนะฮะคอยเลือกนะครั้งแรกที่ว่าเข้าร้านคนใต้นะให้เลือกน้ำพริกเลย อันนี้น้ำพริกกะปิชุมพรโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด น้ำพริกแมงดาโอ้โหคนชอบแบบไหนมาตรงนี้เลยน้ำพริกฮองอันนี้คนเหนือคนเหนือ น้ำพริกปลาร้าอันนี้คนอีสานโอ้นี่น้ำพริกตาแดงเอาเราเปิดดู สุดยอดร้านคนใต้จริงๆนะฮะท่านผู้ชม ครั้งแรกนะที่ผมเจอร้านแบบนี้นะสุดยอดแล้วเข้าร้านไม่ผิดร้านแน่นอนนะ มาเลยครับมาเลยครับสองสาขาตอนนี้อยู่ฝั่งฝั่งอะไรนะ
ขาหลองกับขาขึ้นครับ
ขาขาล่องใต้นี่อยู่ฝั่งซ้าย
ครับ
ตรงนั้นก็เรียกว่า
ก่อนถึง แมคโครปรานบุรี
ก่อนถึงแมคโครตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ขาขึ้นก็เนี่ยครับ
ถ้าขาขึ้นก็คือพอตรงสามแยกไอ้
เลยครัวคุณยายมา
ครัวคุณยายมา
ใช่ครับก่อนถึงแยกประมาณสามร้อยเมตร
เป็น สามร้อยเมตรก็เจอเลยร้านครัว
ใช่ครับ รวม
ชุมพร
ครับ
สาขาสอง
ใช่ครับ
สาขาหนึ่งอยู่ฝั่งซ้ายไปลงใต้สาขาสองอยู่ฝั่งขวา
ใช่ครับ ขาขึ้น
เออฝั่งซ้ายเหมือนกันถ้าขับขึ้นไปก็ เข้ากรุงเทพโอ้โหฮะเบื่อสุดยอดครั้งแรกนะท่านผู้ชมอ่ะ
ใช่ครับ
เอาแค่พอกินก็แล้วกันเอาเอาไปเวลาขับรถมาจากใต้นะขึ้นมา มาถึงตรง เลยปราณบุรีมากินตรงนี้ ร้านครัวชุมพรใช่ร้านร่องยันเต่าไร
ครับ
ร้านร่องยันเต่าไรจัน
ร้านทองย่างยี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทร้านอย่างเดียวเต่าไร
สามสิบครับ
สามสิบบาทพิเศษเต่าไร
พิเศษห้าสิบบาทครับ
พิเศษห้าสิบจะรับรองว่าไม่ผิดหวังน้ำพริกมีให้เลือกตามใจฉันทุกน้ำพริกอยู่ในร้านครัวชุมพร นะแล้วก็ ร้านใหญ่น่านั่งอาจจะบรรยากาศเป็นแบบร้านแบบบ้านๆแต่รสชาติอาหาร รับรองว่าสุดยอดไม่แพ้ร้านอาหารวันนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกด subscribe สั่นกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ